ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີເດີ. ມາປູກກ້ວຍ ຂຸດຂຸມປູກກ້ວຍໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປູກກ້ວຍຢູ່ຫົວນາ. ບໍ່ມີຫຍັງເຮັດກໍໄດ້ວະ ໄລຟ໌ສົດເວົ້າກັບປ້າລຸພີ່ນ້ອງຊະ. ປູກກ້ວຍເຫງົາໆ. ສາຍປ່ານໄປໂຮງຮຽນບໍ່? ສາຍປ່ານຢຸດໂຮງຮຽນມື້ນີ້ ເພິ່ນບໍ່ມ່ວນປານໃດກໍເລີຍວ່າໃຫ້ເພິ່ນຢຸດ. ເອື້ອຍເຊົາເຮັດໄສ້ກອກແລ້ວບໍ່? ໄສ້ກອກຖ້າອັນນັ້ນພຸ້ນເດີ ຖ້າຄົວແລ້ວພຸ້ນ ຖ້າມີຄົວຂ້າມນ້ຳເຊກ່ອນ ເພາະວ່າຄັນເຮັດແບບມັນກໍໄປຂາຍບໍ່ໄດ້ນະ ແລ້ວກະລົດກໍບໍ່ມີແດ່ ກໍວ່າລົດຈັກໂຕນີ້ກໍມັນກໍບໍ່ດີປານໃດຫັ້ນນະ. ຟັງເບິ່ງ ຄັນຊິມີທຶນ ຄັນແມ່ນເຮັດອີ່ຫຼີກະຕ້ອງມີເງິນແປງລົດ ແປງລົດຊາເລັງ ແລ້ວກະຫຼາຍຢ່າງ ເພາະລົດຊາເລັງມັນກະຕິດຍາກ ລາງເທື່ອມັນກະໃຊ້ບໍ່ໄດ້. ຟັງເບິ່ງ ບາງທີກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຂາຍໄສ້ກອກ ບາງທີກໍ <laughs> ຂາຍແນວອື່ນ. ເຮັດອະ ສະບາຍດີເດີ້ ມາເວົ້ານຳກັນຫຼິ້ນແດ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງ ຢູ່ສວນຄືເກົ່າມື້ນີ້ ຢູ່ນຳກົກກ້ວຍຄືເກົ່າ. ປູກກົກກ້ວຍ ປູກໝາກກ້ວຍໄວ້. ຄຸ້ມໝາກກ້ວຍນີ້ຕ້ອງໃຫ້ມັນເດິກອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນບໍ່ເດິກແມ່ນມັນກະອັນນ່າໄວ ອອກໜໍ່ໄວ ມັນກະຂຶ້ນໂຄນໄວ. ກໍບໍ່ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ງາມ. ເດັກນ້ອຍມັກຈະໄຫ້ຂາດບໍ່ໄປໂຮງຮຽນ. <laughs> ແມ່ນ ເລີ່ມຂີ້ຄ້ານຮຽນລະ ເລີ່ມບໍ່ມັກໄປໂຮງຮຽນ ໄຫ້ເລີຍ ສາຍປ່ານກະບໍ່ຢາກໄປໂຮງຮຽນ. ມັນໄປຫຼາຍໆກະຂີ້ຄ້ານເນາະ ຄືເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກະຍັງຂີ້ຄ້ານ ສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງກະບໍ່ຢາກໄປ. ບັດຍາມປວດກະປວດ ປວດເດ້ ໄປໂຮງຮຽນ. <laughs> ຕອນທຳອິດແມ່ນປວດ ເຖິງມາແລ້ວຂີ້ຄ້ານ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ມາຂຸດກົກກ້ວຍນຳກັນ. ຄຸ້ມໝາກກ້ວຍຂ້ອຍຊ່ຳພີ້ ຄວາມເລິກ ແຕ່ກໍບໍ່ເລິກປານໃດ ຍັງຂຸດໄດ້ຊ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄອມເມັນເດັ່ນນຳກັນແດ່ເດີ້. <laughs> ບໍ່ມີຄົນເວົ້ານຳກໍບໍ່ມ່ວນ.
ແລ້ວແລ້ວ ດຽວຂ້ອຍຊິເອົາກົກໝາກກ້ວຍມາໃສ່. ເຮັດຍາກບໍ່ເອື້ອຍ ໄສ້ກອກ? ຍາກເດີໄສ້ກອກ ເມື່ອຍ ນັ່ງເບິດມື້ເນາະ ນັ່ງມັດ ເມື່ອຍນຳມັດ. ໂອ້ຍ ແລ້ວກໍເພື່ອມັນຊິສົ້ມ. ເຮັດຍາກແຮງເດີ ໄສ້ກອກຫັ້ນເດີ ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາ. ຕອນມັດ ມັນຍາກນຳຕອນມັດເດ້. ຄະນ້າບ່ອນນີ້ມັນສູງຫຼາຍ. ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຄອມເມັນຫຼິ້ນນຳກັນແດ່. ເມື່ອຍແຮງ.
เที่ยงแล้วเด้อนี่ เบิ่งหน้าสิวขึ้น สวัสดีแม่สายป่าน สวัสดีจ้า มักปลูกกล้วยซอยแหน่พี่น้อง ปลูกกกล้วยเบิ่ง ปลูกอยู่หัวหน้าได้นี่ อยู่หัวหน้าอยู่ไฮ่กกถม ทางนะผู้บ้าน มาปลูกอยู่ปลายนาคนเดียว หากะได้สามต้นพี่น้อง มาเพชรละ แต่สิปลูกให้มันสุดอยู่แถวนี้แล้วก็สิขึ้น ปลูกมันเบิดแล้วก็สิขึ้น หดน้ำ หดน้ำเอาพี่น้อง แล้วแล้วกกนี่ เบิ่ง ข้อยไปเอากกกล้วยข้อย พาพี่น้องมาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศลมพัดวีวี ไปตานอนเนาะพี่น้อง ปลูกผูกอู่แล้วก็นอน มีแฮงได้นี่ ผูกอู่อยู่ฮ่มไม้ แดดส่ำนี้พอดี นอนฮ่ม บรรยากาศดีดีอยู่บ่อนนี้ แถวนั้นปลูกเพิ่มได้หลายกกอยู่เนาะพี่น้อง แถบนั้น รอยามฝนพี่น้อง ยามฝนสิเขียวอุ่น เขียวขึ้นเต็มเบิดแล้วได้หมากกล้วย กกกล้วยนี่ปลูกเสริมไปอีกเนาะพี่น้อง ให้มันฮอดซุมนะ ปลูกเสริมไปอีกกกหนึ่งสองกก บรรยากาศเป็นตานอนพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ส่ำนี้แหละ เมื่อยก็พักเนาะ อยู่ไปกินไป ส่ำบ้านเฮานี่แหละ <laughs> ดิ้นรนหลายก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดจะได้กะส่ำบ้านเฮานี่แหละ เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ไป มีก็กิน บ่มีก็อด <laughs> ชีวิตเนาะ นี่กกล้วย หมากกล้วยข้อย มาปลูกไว้ข้างหน้า โอ้ มีขี้งัวมาขี้ใส่นี่เฉย งัวเข้ามาเด้นี่ ต้นกล้วย อยู่ฮ่มกกกล้วยก็เย็นเด้พี่น้อง ฮ่มกกกล้วย เฮ็ดให้บรรยากาศเย็นเย็น มา สิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่สิมาเอากกกล้วย ขุดกกกล้วยไว้พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ข้าวเฮากะ ตัวปลาตอมันพี่น้อง มีฮวงข้าวแน่ ตัวปลาตอมัน บัดโตอันนั้นโตดำหาคือบ่ได้กินเลย ซ้ำว่า จักยามใดสิถอกเนาะพี่น้อง คันถอกก็สิแม่นข้าวเป็นลูกมัน เป็นหยังมันจั่งซี้เนาะ บ่ได้กินข้าวแท้พี่น้องปีนี้ ตัวนี้ข้าวปลาฮวงเลยนี่ ปลาตอ คันแม่นปลาตอเบิดแถวนี่ก็ อู้ งามแล้วค่ะ ตอนเฮ็ดนาแซงก็ได้กินข้าวแต่ เพราะว่ามันเป็นข้าวงันเด้ มันหากะถอก ไปปลูกกกกล้วยต่อ ทักทายสบายดีจ้า มาปลูกต้นกล้วยหน่อยนี่เด้อ <laughs> ข้อยมาเอากกกล้วยก่อน นาย เดี๋ยวกกกล้วยไปปลูกต่อ ปลูกกกกล้วยยามแล้ง <laughs> ข้าวนาแม่ปุ๋ยปีนี้เสียหลาย แม่น ข้าวไผก็เป็นคือกัน บ่แม่นแต่อันนี้เด้ ปีนี้ มันแบบว่า ข้าวบ่เป็นตา น้ำท่วมหลายรอบหลาย แล้วก็หม่องน้ำบ่ท่วมมันก็แบบว่า เป็นแมงหั้นนะพี่น้อง บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แบบว่า เม็ดแดงหลายจั่งซี้นะ มันเน่าหลายจั่งซี้ ข้าวปีนี้ แย่ คือหม่องนาน้องกะ คือน้องร่อนกะ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แถวตีนดงตีนหยังกะคือกันเลย มันเป็นนำปีมัน ปีข้าวแบบอากาศมันบ่สมบูรณ์ ข้าวก็บ่งาม มาฮอดฮ่มแล้วพี่น้อง หิ้วมาสองอัน เหง้ากล้วย อันนั้นซากงูพี่น้อง งูลอกคาบ เบิ่ง สิให้เบิ่งโตบักใหญ่มันน่ะ เบิ่งแหน่ ไอ้งูลอกคาบ เห็นบ่ ทรงสิใหญ่คักพี่น้อง ส่ำแขนบ่จัก งูหลายพี่น้องแถวนี้ มันฮกเด้ มันป่าหญ้าคา หญ้าคาเกิดหลายเลย กกแก่กกหยังจั่งซี้นะ แต่หญ้าคา อีพ่อมาตัดหว่างอันนี้ กะอันนี้เนาะ เกิดมาใหม่เรื่อย ไปแต่ฝนตกกะเต็มเลยแถวนี้ หญ้าคาหญ้าแค คันนาก็ใหญ่หญ้าหลายบัดนี้ งูติ งูหลาย ข้าวเขาเจ้าปาเอาต่อ สามารถเล็มเอา ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะพี่น้อง งูใหญ่ๆ แม่สายป่านสิปลูกใส่นี่อีกกกหนึ่ง ปลูกกกกล้วย กกกล้วยมันก็สิถางบ่ยากปานใดพี่น้อง สาดคาบงูตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ยาวเป็นเมตร 2 เมตร 2 เมตรพู้นน่ะ สิให้เบิ่งคักๆ พี่น้องเห็นอยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศเป็นจั่งใด พี่น้องอาจจะลายตาเนาะ ลมเย็นๆ พี่น้อง เบิ่ง ลมเย็น อากาศเป็นตานอน เป็นตานอนม่วน แล้วก็เงียบ ບ້ານນ້ອງວັນອຸດົມສົມບູນ ປູກທຸກຢ່າງທີ່ກິນ กินทุกอย่างที่เราปลูก หน่อไม้ กล้วย เพกา ขยันจริงๆ ขอบคุณจ้า ປູກທຸກຢ່າງເນາະ ມີແຕ່ອັນໃດທີ່ປູກໄດ້. <laughs> ບໍ່ຢາກປະໃຫ້ດິນມັນວ່າງເປົ່ານະ. ຂ້ອຍວ່າປູກກ້ວຍຫັ້ນ ແນວທີ່ມັນແບບວ່າໄດ້ຂາຍເນາະ ຂ້ອຍກໍເລີຍປູກ ຂະຫຍັນປູກໄວ້ຫຼາຍໆ ເວລານັ້ນເຮົາໄດ້ຂາຍນະເນາະ. ເມື່ອຍ ເມື່ອຍລະມື້ສອງມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສອງສາມມື້ ໃນກາຍນະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ລຳໄລເບິ່ງອີ່ຫຍັງມັນຫຼາຍເນາະ. ມີແຕ່ວ່າເຮົາວ່າງເຮົາກໍມາຕັດໄວ້ເດັ່ນໆເນາະ. ແຕ່ມັນກໍເປັນຮົ່ມເດ້ ຕົ້ນກ້ວຍນະ ເປັນຮົ່ມເວລາເຮົາກ່ຽວເຂົ້າເນາະ. ເວລາເຮົາກ່ຽວເຂົ້າຢາກນັ່ງພັກອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍມານັ່ງຢູ່ຄັນນາ ເຮົາກໍໄດ້ຮົ່ມເນາະ. ບັນຍາກາດດີອີກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍເປັນປະໂຫຍດຫຼາຍຢ່າງ ຂ້ອຍຄິດວ່າຮັບປະໂຫຍດຫຼາຍນະ ຕົ້ນກ້ວຍ. ເປັນເທິງຮົ່ມໃຫ້ເຮົາໄດ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ບັງເຂົ້າຈົນເກີນໄປ ບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ເຂົ້າແບບວ່າ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເນັດໄປບາງຢ່າງນີ້ ໄປ <laughs> ເນັດບໍ່ ສັນຍານເນັດບໍ່ຄ່ອຍດີດຽວນີ້. ພີ່ນ້ອງຄອມເມັນຫຼິ້ນນຳກັນແດ່ເດີ. ຜູ້ໃດກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວບໍ່? 11 ໂມງເຄິ່ງ ໄດ້ເວລາຜ່ານໄປໄວໆ ເຮັດຫຍັງໜ້ອຍດຽວນະ. ດຽວຊິຂຸດ ຂຸດຂຸມ ຄອມເມັນມາເດີພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິອ່ານ. ມັນຕອກຕາເວັນພໍດີ ກ້ອງມັນຕອກຕາເວັນ ກ້ອງມັນຕອກຕາເວັນ. ຂຸດຂຸມນ້ຳ ເວົ້າກັບພີ່ນ້ອງນຳ. ກົກບັກງິ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ແມ່ນບໍ່? ນີ້ກົກບັກງິ້ວເສີຍ. ບໍ່ແມ່ນ ຈັກກົກອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າຄືກົກບັກງິ້ວ.
เห็นคาบงูก็เป็นตาย้านพี่น้อง สัตว์โตใหญ่โตเต ปวดแขนเด้พี่น้อง เสียมหนัก <laughs> เฮ้ย เมื่อย ลอย เพื่อกว่าสิได้ต้นหนึ่งเด้ คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง อ่านทุกคอมเมนต์ บ่มี FC คอมเมนต์ก็เลยบ่ได้อ่านเนาะ เว้านำกันได้เด้อ ດິນຄະນ້ານະມັນຊິງາມເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນເຮົາອັນນະ ຕອນເຮົາອັນນັ້ນມັນ ເຮົາເອົາດິນອັນນັ້ນມາເດ້ ບັງອັນນີ້ດຽວໄວ້ກ່ອນ ມັນເຫຼື້ອມຕາ. ຕອນເຮົາກວາດດິນໄຮ່ນາ ດິນໄຮ່ນາມັນງາມເດ້ ມັນແບບມາໂຮມຢູ່ຄະນ້າເບິດ. ເວລາເຮົາປູກອີ່ຫຍັງມັນກໍງາມ. ປູກໝາກກ້ວຍກໍໝາກຕຶງໆ ມັນຕຶງດີຫັ້ນນະ. ເນັດນ້ອງວັນແມ່ນບໍ່? เน็ตน้องวันไม่ดี เน็ตผมไม่ดี <laughs> ภาพเบลอมาก ข้าวเช้ากินเที่ยง ข้าวเย็นกินอีกเที่ยงคืน งานเยอะ ไม่มีเวลาครับ ໂອ້ ເຮົາຊິກິນເຂົ້າເຊົ້າຕິແນວນີ້ເນາະ ข้าวเช้ากินเที่ยง <laughs> ເອີ ແມ່ນ ເນັດກໍບໍ່ດີ ເນັດຂ້ອຍກໍບໍ່ດີຊ່ວງນີ້ ຈັກມັນເປັນອີ່ຫຍັງເນັດດຽວນີ້ ສັນຍານຄືຫ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງອັບຄລິບລາງເທື່ອ 3 ມື້ 3 ຄືນກໍບໍ່ໄດ້. ไม่ชัดเลยวัน ໂອ້ ເນັດບໍ່ດີ ເນັດມັນກາກພີ່ນ້ອງ. ກະຢ່າແຫຼະ ດຽວຂ້ອຍກະຊິປິດໄລຟ໌ສົດແຫຼະ. ເວົ້າກັບພີ່ນ້ອງຈັກແປັບໜຶ່ງ. ສູ້ໆເດີ້ຈ້າ ງານຫຼາຍ ມາຢູ່ບ້ານນອກເດີ້ ບໍ່ມີຫຍັງເຮັດ. <laughs> ບ້ານນອກກໍບໍ່ມີຫຍັງເຮັດຫຼາຍກໍບໍ່ດີເນາະ ມີແນວເຮັດກໍເບື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຊັງໆເນາະ. ແຕ່ກໍພໍໄດ້ຢູ່ກັບໄຮ່ກັບສວນນີ້ແຫຼະ ກັບຜັກກັບຫຍ້າເນາະ. ດຽວໜ້າແລ້ງກໍຊິລ້ຽງປາ ຄັນມີທຶນ ຊື້ປາມາປ່ອຍຢູ່ໜອງອີກ ພໍໄດ້ແຍງປູປານານ້ຳ ພໍໄດ້ເປັນຄວາມສຸກພີ່ນ້ອງ. ເວລາມັນບໍ່ມີຫຍັງເຮັດມັນກໍບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດຫຍັງ. ຢູ່ກຸງເທບຍັງວ່າເຮັດງານເດ້ ຕື່ນຂຶ້ນມາເຮັດງານ ເຮັດງານ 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 ເຮັດງານແລ້ວມີເງິນ. ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ມີແນວເຮັດ ບໍ່ມີເງິນ ກິນໄປຢູ່ໄປ.
ປະພີ່ນ້ອງ 30 ນາທີລະ ດຽວເນັດບໍ່ຊັດເນາະ. เจอกันใหม่คลิปหน้า ພີ່ນ້ອງໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ເດ້ເນາະ ເນັດມັນບໍ່ດີ. ໂອ້ຍ ເນັດ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.